สวัสดีครับกับช่องช่าง DIY นะครับผม คลิปนี้ก็ผมก็สั่งของมานะครับ คือเบาะนะครับผม เวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ปาวานนะครับ LED นะครับ ผมก็จะมาแกะให้ดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง สั่งมาจะเป็นตามที่ผมสั่งหรือเปล่า มาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแกะให้ดู จะมาดูของข้างในว่าจะสวยไหมออกมาเป็นที่เรียบร้อย ตามรูปครับ ตามรูปที่สั่งไปเลย โอเคครับ สวยอยู่ คลิปนี้ก็มาแกะให้ดูเฉยๆนะครับผม เดี๋ยวว่าอีกคลิปแล้วกันจะไปใส่ดูว่ามันจะเข้าทรงได้สวยไหมครับ โอเคครับดูตะเข็บ